พี่ไม่ได้รัก พี่ โอ้ โอ้ โอ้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  พี่ไม่ได้รักเจ้า อ่ะพี่น้อง ปกติป๋าเชาสิกินข้าวก็คือเฮ็ดนู่นนี่นั่นเฮ็ดกับข้าวแล้วก็กินเลย แต่ว่ามื้อนี้มีแนวพิเศษสิมอบให้ครับพี่น้องก่อนกินข้าว มาฟังเพลงกันก่อนครับผมพี่น้อง โอ้ พี่ไม่ได้รัก พี่ โอ้ โอ้ โอ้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  พี่ไม่ได้รักเจ้า พี่ไม่ได้รักเจ้า โอ้ ม่วนมาไม่น้อง เพลงพระบิดาป๋าเชานี่ล่ะ ไป เบิ่งเล่าหาลังเทือกับค่ายเกียรติครับพี่น้อง เบิ่งพระบิดาหาลังเทือมันกับค่ายเกียรติได้ดีนะครับอ่ะ โอ้ยหวน ควนหวนหวนเลยครับพี่น้องควนหวนหวนเลย อ่าอันนี้เป็นไก่นะครับเป็น หนึ่ง เกินวัด สิว่าหนึ่งแห่งกับโบแมนนะครับไก่เตะน้ำ กับโบแมนเพราะว่า เออ หนึ่งไก่นี่ละ เอิ้นยังก็เลี้ยวไปดอก <laughs> มาเด้อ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 บัดที่เนี่ย อุ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้อง สิว่าหนึ่งแห่งก็ได้สิว่าจังไดก็ได้เอ้า บ่ฮู้ว่าสิเอิ้นหยัง แต่ปกติปลาก็ว่าหนึ่งหั่นล่ะ โอ้ย พี่ ของเสียบอยู่ทางในพี่ครับจักตับปูจักหยังจับยัดอยู่ทางใน เพียเพียเพียมีหอดไต มีหอดตับมีหอดอ้าว โอ้ยหอด อ่ะกินซะก่อน หรือที่ฟังเพลงต่ออีกอยู่บ่ เอาจักเอาจักหน่อยบ่ โอ้ มากินข้าวพี่น้องมากินข้าวกินข้าว บ่ไรใหญ่ห้างเลยเถอะ เดี๋ยว โอ้ฮ้อน เอาตับปูแล้วกันครับ คำแรกแหกหมันตับปูตับปูโอ้ฮ้อน อืม โอ้ ถอดยอดกี่ดีเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ ได้การได้การ เป็นไก่ดำนะครับไก่ดำภูพาน ไก่ดำภูพาน นี่คือ อืม คือหัวไว้หลัง เปื่อยดีครับพี่น้องสุดยอดเลย อืม อันนี้คือขา ดำฮอดเนื้อครับดำฮอดเนื้อ อืม โอ้ เปื่อยคักหลายพี่น้องเปื่อยแห้ง โอ้ โอ้ ขาตุ้ยไก่ เฮ็ดเองกินเองนักเลงพ่อ สูตรนี่ เป็นสูตรดั้งเดิม ถึงได้ปลาก็เห็นมาตั้งแต่หน่อยๆเด้ โอ้ แซ่บแซ่บ มีหอดหัวใจ จำแก้วตา อืม โอ้ กินแค่ขาต้อยเดียวก็อิ่มแล้วพี่น้อง กินหลายบ่ได้ย่านขี้โพขึ้น <laughs> อืม มีผู้ใดฮู้วิธีลดขี้โพบ่ ขี้โพหมายถึง หมายถึงท้องมันป่อง มันเปดออก ภาษาอีสานก็เอิ้นว่าขี้โพครับอืมนั่นล่ะ <laughs> กำลังหาวิธีลดขี้โพครับพี่น้องเนี่ย รู้สึกว่าขี้โพเจ้าของสิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น สดกับสดที่ดีแน่จะดีเฮ็ด นี่ แนวผู้เฒ่าตัวมาแต่น้อย อย่ากินไตไก่ไตเป็ดไตไก่เด้อมันบอกหยาบบอกเมินว่าซั่นเพิ่นว่า จะเป็นตัว อืม ตัวเสียงดังบ่มีมารยาทครับก็โลดเนาะ เป็นแต่แซ่บเบิดปีกนี่ก็ได้ อืมนะ โอ้ยเปื่อยดีครับ โอ้ ฮะ ครับ เดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้ว สิร้องเพลงให้ฟังอีก อืม ผู้ใดที่ฟังเพลง กดหนึ่งหน่อยเร็ว ผู้ใดที่ฟังเพลงป๋าตัวกดหนึ่งนะ ถ้าบ่ฟังกดศูนย์ อืม อืม หลุดเลย อืม อืม อันอิ่มดอก ที่ว่าไปกินน้ำ แล้วมาร้องเพลงสู่พี่น้องฟังอืม กดหนึ่งมาบักหลายหนึ่ง <laughs> รอบนี้พี่น้องไปกินน้ำกันเดี๋ยวมาร้องเพลงสู่ฟังอืม